มันช่างน่าอายเสียเหลือเกิน อลันเชเลอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ชี้ว่าการที่ลิเวอร์พูลโดนมอยเซสไกเซโดปฏิเสธที่จะมาร่วมทีมด้วยเป็นเรื่องที่น่าอายสุดๆ หงแดงลิเวอร์พูลยอมจ่ายถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์เพื่อที่จะคว้าตัวไกเซโดมาจากไบรตัน ลิเวอร์พูลและก็ไบรตันได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าตัวนักเตะอย่างไกเซโดปฏิเสธลิเวอร์พูลแบบไม่มีเยื่อใยว่าเขาจะย้ายไปเชลซีเท่านั้น เชียเรอร์พูดถึงการย้ายทีมของไกเซโดผ่านทางพอดแคสต์ของ The Rest is Football ว่าโอ้โหผมมองว่า มันเป็นเรื่องที่น่าอายนะสำหรับไกเซโดนะผมมันเป็นเรื่องที่น่าอายนะสำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลที่มีนักเตะปฏิเสธอย่างนี้ทั้งที่สโมสรยื่นข้อเสนอไปถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ นั่นไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีเลยสำหรับลิเวอร์พูลคุณต้องทำการบ้านและตรวจสอบสถานะให้ดีกว่านี้มันเป็นเรื่องที่น่าอายจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลภาพลักษณ์สโมสรแบบนี้ผมมองว่ามันโคตรน่าอายเลยโอ้โหอลันเชเลอร์บอกเลยว่าลิเวอร์พูลน่าอายที่ โดนไกเซโดปฏิเสธมาร่วมทีมเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับเบนซ์เซ็นเตอร์ได้นะครับ